แดดเมืองไทยอะโหดมาก ถ้าใครนะครับตากแดดนานๆเนี่ยรู้ไหมจะเกิดอะไรขึ้น ในระยะสั้นนะครับสำหรับใครเนี่ยที่ตากแดดบ้างแต่ไม่บ่อยนะครับผมก็จะเกิดอาการอย่างนี้มีผิวแสบ ผิวไหม้ระคายเคืองนะครับผมแล้วก็ผิวขาดน้ำได้นะ ส่วนระยะยาวนะครับ ถ้าใครเนี่ยเจอแดดบ่อยๆ เป็นประจำนะ บอกเลยว่าอันตรายมากๆเลยนะครับหนึ่งเลยที่จะเจอคือนี่ผิวไม่สม่ำเสมอนะครับ คล้ำดำเป็นกระจุดด่างดำมาหมดแล้วที่คนทุกคนกลัวก็คือเนี่ยเหี่ยวแล้วก็แก่เร็วมากๆเลยนะ ตัวนี้ถ้าโดนบ่อยๆนะครับผม แต่ที่สำคัญที่สุดเนี่ยคือเป็นมะเร็งผิวหนังได้ค่อนข้างสูง เพราะว่าตัวแสงแดดเนี่ยเขาไปกระตุ้นเซลล์มะเร็งของร่างกายนะครับผมบอกเลยว่าอันนี้น่ากลัวสุดๆเลยนะ ใครตากแดดบ่อยๆต้องระวังเลย แต่แต่แต่ไม่ต้องกลัวนะครับ ผมมีวิธีป้องกันให้นะครับ ก็คือหนึ่งนะทาครีมกันแดดที่มี เอส พี เอฟ เนี่ยสามสิบ บวกๆช่วยได้นะครับผมสองนะครับหลีกเลี่ยงการเจอแดดนะสามนะครับคือหาอุปกรณ์นะป้องกัน ยู วี นะครับสวมใส่เวลาเราออกแดดหรือทำกิจกรรมอะไรที่มันเจอแสงแดด ยู วี เยอะๆนะครับผมสำหรับใครนะที่หาน่ะอุปกรณ์กันแดดนะครับไม่ว่าจะเป็นถุงมือปลอกแขนผ้าบับนะครับผมบอกเลยร้านเราเนี่ยกัน ยู วี ได้ของจริงนะ เพราะเราเคลือบสารกัน ยู วี มาแล้วครับแน่นอนดูที่หน้าคลิปได้เลยกัน ยู วี ได้ของจริงนะครับผมต้อง ซี ซี ยู วี นะใครสนใจดูนะครับผมที่ตะกร้าได้เลยครับผมเป็นห่วงนะครับ